เอาใหม่ถ่ายต่อเลย
สิบ หกสิบอยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้หกสิบนี่ฮะอันนี้หกสิบครับ
บูชาเสียงค่ะ
อันนี้ ร้อยหนึ่งนะครับสวยงามนะครับพี่น้องมาเลยวัดเชิงเขาอยู่ ใจกลางสระบุรีเลยมาทางกรุงเทพนะครับ
วันนี้ก็เป็นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะจ๊ะช่วงแห่ปลาร้าพระพุทธเจ้า อาเชิญมาที่เลยจ้า
อุ้ยเงินเต็มหีบเลย
บนนี้ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่ไหนครับ
ช่วงแห่ปลาร้าพระพุทธเจ้า
ช่วงไหนปราพุทธเจ้านี่นะครับ บรรจุพระบรม มาสารีริกธาตุครับแล้วมาตรงนี้นะครับถ้ามีคาถา ขอให้รวยขอให้รวยทุกคนใครดูคลิปนี้ก็ให้รวยให้รวยนะครับ
แก้วประธานพรนี่เป็นทองคำแท้นะจ๊ะภายในทองเหลืองหุ้มด้วยทองคำแท้
นี่นะ เป็นธงพระทองคำแท้ข้างในนะครับข้างนอกหุ้มด้วย ข้างในเป็นทองเหลืองหุ้มด้วยทองคำแท้ครับ มูลค่าสามสิบสองล้านบาท โอ้โห ทองคำแท้ทองคำแท้ ขอให้รวยขอให้รวย สาธุขอให้รวยขอให้รวย ขอให้ทั้งสองท่านนี้รวยรวยรวย นี่ครับมีต้นไม้นะครับบูชา ไหว้ ขอให้ทุกสองท่านนี้รวยรวยรวย พี่ใหญ่รวยรวยรวย รวยรวย
ความแข็งแรง
มีโชคลาภ
องค์พระพันปีก็ก็เลยงดใช่ไหมจ๊ะ
วันนี้เขาก็ฝนตกก็เลยงด พรุ่งนี้ไปที่สวนน้ำดีๆแต่ว่าไม่รู้จะงดไหมยังไม่รู้
ไม่ได้ดู มานั่งไกล เพชรบูรณ์
อ่าแล้วไปเพชรบูรณ์นั้นได้ไปดูไอ้งูใหญ่ไหม
งูใหญ่ที่
ไอ้แม่น้ำเข็กอ่ะ
เด็กน้อยอ่ะ
เข็กน้อย
อ๋อที่เขาบอกอะ
โอ้ตอนนี้เขา
ไม่ได้ไปดู
เขาดังจังเลย
ยังไม่ได้ไปดูเขาออกดังจัง
ดังจัง
เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปก่อน
เด็กน้อยเหรอ
มันมีหัวงูโผล่มาจากน้ำเห็น
ที่ไหนอะ
โอ้ที่ที่เขาถ่ายกันอยู่อ่ะ
เขาถ่ายออกจากโซเชียลจัง
หนูดูทุกวันเลยเนี่ยแล้วเขาก็ถูกหวยกันจังเลย
บอก
เอา
นะ
เหรอ
เหรอ
เขา
มันมีหัว
ขนลุก
ถวายไข่ที
งูโผล่มา
อยู่ไหน
สามร้อยแผงร้อย
เอ้ยขนลุก
อยู่ที่แม่น้ำเขกเขกน้อยใช่ไหม
ห้าสิบแผง โอ้ยอยู่เพชรบูรณ์ไม่ไม่ได้ไปดูหนู
โอ้ ไม่ไม่ได้ดูไม่ได้รู้ข่าวแต่เห็นเขาถ่าย
เห็นแต่เขาออกข่าวแต่ไม่รู้ที่ไหนไม่ได้ดูไม่สนใจ
วันนั้นเด็กเด็กไปจับเขาเรียกมันเป็นเด็กก็มีบุญอ่ะเขาจับเก้าสองหกเขาถูกกันอีกบานเลยหนูก็ดูแต่หนูไม่ได้ซื้อ
จับที่หัวงูอะนะ
จับเขามีไอ้นั่นให้จับเลย
ปิงปองนะ
ปิงปอง
อ่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเดี๋ยวเราจะต้องไป
หรืออยู่ตรงหัวงูอะนะ
จ้า
ไป
เก้าสองหกเขาถูกกันบานเลยเขาถวายไข่เขาชอบไข่ไง
โอ้ยขนลุก
โอ้ คนนี้ชอบเล่น
คนลุก
อยู่ห่างบ้านผมแค่
คนนี้คนนี้คนนี้จะมีโชคคนลุกเออคนลุกเลย
สามสิบสี่สิบโล
คนลุกจริง
คนลุกตั้งเลย จ้าเราเดินต่อเดินทางต่อค่ะ
เราเดินทางต่อนะครับจะลงครับ
ๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ผมเห็นอยู่ในคลิปอยู่ไอ้ของอยู่
เห็นเขาอยู่นึกว่ามันอยู่ว่านึกว่าคำชะโนดหนูก็ไม่นึกว่าเพชรบูรณ์
เห็นเขาอยู่ในคลิปเนาะ อยู่ที่ไหน อยู่เพชรบูรณ์
อยู่เขกน้อยนะ
อยู่ไหนเล่า
อยู่บนเขาค้อนะ
เหรออ๋อ
เออหมู่บ้านเขกน้อยหมู่บ้านแมวนั่นน่ะ
โอ้จริงเหรอ
จริง
ครับลง
ไปไปไปที่วันที่เก้าไป
ไปสิ โอ้ <laughs> ไปยังไงอ่ะ
ว่าไม่ทันอีก
ลูกจะพาไปซื้อเสื้อแขนยาวที
ซื้ออะไรซื้ออ๋อไป
เออนอก
หนาวเหรอ
อ่าก็จะไปไอ้นั่นไงเกาหลีไง
อ๋อหนาว
จ้ะ อากาศมันจะเย็น
เวลามาเราขึ้นลิฟต์นะครับ
เมื่อกี้เราขึ้นลิฟต์มาเราเราจะเราจะลงลิฟต์เราก็จะไม่เห็นถ้ำอยากให้ท่านผอเห็นถ้ำ
เวลาลง เราลงเราจะเดินลง
ไก่นี่สวยจัง
สวยสิไก่สวยไก่คู่ก็เป็นวัดหลวงพ่อรวยไงอ่า
วัดของหลวงพ่อรวยนะครับรวยรวยรวย
หลวงพ่อรวย อ่าวัดหลวงพ่อรวย ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้รวยรวยนะคะ
ใครเห็นคลิปนี้ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยทุกคนนะ
ที่ถ่ายคลิปอยู่เหรอ ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปกันแล้วมา เรามีเพื่อนเดินแล้วเที่ยวที่แล้วเราเดินสาเราเดินกันเยอะแล้วก็ไปลง
ได้รูปแบบนี้ละ
อย่านั่นนะให้อาจารย์วีระถ่ายให้
ต้องถ่ายให้หนูบ้าง
นี่คือบรรยากาศข้างล่าง เราเดินออกไปเราจะไปเจอตัวนี้เดี๋ยวเขาจะปิดอืม นี่ ไป นะ
เดี๋ยวจะว่าจะปิดนะครับ
เดี๋ยวเขาจะปิดปิดเจ็ดห้าโมงเย็น
เป็นทางลงนะครับ
อ่า มามา
ลงลงลิฟต์ก็ได้
ลุงลงลิฟต์ก็ได้ เจอกันที่ชั้นสาม แกสมหวังแล้วแกได้ไม้ไปให้พี่ชาย พี่ชายผ่าตัดตาต้อกระจกจ้ะ โอ้สุดยอดเลยสวยงามค่ะ โอ้ยวิวทิวทัศน์สามร้อยหกสิบองศาสระบุรีนี่ไม่ธรรมดานะคะ ไปอีกชั้นหนึ่งก็ถึงแล้ว อ้าวเราลงผิดหรือลงลิฟต์ก่อนบอกหรือไงทำไมไม่เห็นทางเข้าล่ะทีนี้เราจะเข้าทางไหนไม่ใช่แล้ว
ไหน
ไม่ใช่แล้วทางทางไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ
ลงลิฟต์ทีเดียว
ไม่เจอไม่เป็นไร
เข้าไม่ได้แล้ว
เขาปิดดิไม่เป็นไรลงมาแล้ว
เออเขาปิด ลงไปเขาปิดแล้ว
มันก็ถึงนั่นแหละเขาบอกว่าชั้นสาม
ชั้นสามชั้นสาม
ทั้งสองทั้งสี่ปี
ตัวนี้ชั้นอะไรนี่
อ่อนทั้งนั้นเลยเนี่ยเนาะ
อ๋อนี่ข้างล่างนี้เจอแล้ว
ชั้นสี่
นี่ชั้นสาม
ไปปล่อยแว่นกัน มันสะท้อนให้มัน เก้าสิบ
เกินแล้ว เกินแล้วจ้ะ ที่มีถ้ำนะ เข้าไปสิ
นี่หรือเปล่า
ใช่เปล่า จะมีถ้ำนะ เป็นสวยเข้าไปในนั้นจะเป็นอีกโลกหนึ่งเลย
เราเข้ามาดูในนี้นะครับ
เข้าได้ไหม
เอารองเท้าก่อน
ใส่รองเท้าไปเลยค่ะเพราะว่าเราต้องใช้รองเท้าไปด้วยค่ะ
ไม่รู้คืออะไร
น่ะถ้ำข้างล่างนี่ต่อหน้าเรานี่ทางลงถ้ำนี่ค่ะ ไปเลยค่ะ
จะลงเหรอ
มามามา
นี่ครับเข้ามาในตรงนี้นะ
นี่ทางนี้ค่ะ ทางลงถ้ำนี่ค่ะ
ถ้ำพุทธเศรษฐี
นี่ถ้ำพุทธเศรษฐีนาคราชทางลงถ้ำค่ะมา
ทางลงถ้ำแล้วเราออกไหน
นี่ค่ะแล้วก็ลงไปก็ไปโผล่ข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง มามาตามมาสาธุ
นี่ครับ ถ้ำพุทธเศรษฐี นาคราช
มาอยากให้เห็นมันเนี่ย สวย
แสดงว่าไปมาแล้วจริงๆ
ก็มามาแล้วก็ชอบไงถึงได้ชวนไงอยากให้เห็น
อือหือ
คือมาลึกแท้
ตามมาตามมาเรื่อยๆค่อยๆเดินเด้อ
ลื่นนะ
ไม่ไม่เดินไม่ลื่นค่ะแต่ว่ามันเป็นหินอ่อน มีที่เดี๋ยวก็เห็นค่ะ สาธุ มาแล้วค่ะ เทวดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำ
จ้า
ช่วยคุ้มครองพวกเรายูทูบเบอร์ นี่หลวงพ่อองค์ขาว
ยูทูบเบอร์สาย
ยูทูบเบอร์สาย
ของสาวน้อยเพชรบ้าน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เบิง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 ปูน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  อืมสาธุของจริงของปลอมเราไม่รู้ รู้แต่ว่าสวยเข้ามาแล้วก็มีความสุขนะคะ อ่ะ มีตู้บริจาคด้วยนะคะ
นี่ครับถ้ำนะ
มา
โอ้โห หินอ่อน
หินอ่อน
หินงอกหินย้อย
หินงอกหินย้อยสวยงามค่ะ
อ่าแกะสลักนะครับ
คุณตาก็ช็อตสั้นเลย
แล้วเราออกทางไหน
มาจ้ะตามมาจ้ะสาธุ ขอพรสาธุเจ้าที่เจ้าทาง
สาธุสาธุ ใครดูคลิปนี้ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยเข้ามารวยทุกคนนี่น้ำใสปิ้งเลย ที่น้ำไหลลงนั่นแหละค่ะ เนี่ย เห็นไหมฮะ
ต่อครับไปต่อ
โอ้โห จะไปเห็นพญานาคนะคะ ตามมาค่ะ เนี่ยเป็นน้ำเย็นเจี๊ยบเลย โอ้สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ลูกขอกราบขอพร ช่วยคุ้มครองลูกนะคะมากันสี่คนนะคะ นี่อู้หินงอกหินย้อยสวยงามมาก
หินงอกหินย้อยครับ
สวยงามมากใครมีโอกาสมานะคะมาทำบุญ
มาวัดนี้เลยครับอยู่ที่พระบาท
ที่วัด เชิงเขา
เออไม่ใช่ขออภัยอยู่ที่สระบุรี
นี่นี่นี่ก็น้ำค่ะนี่น้ำหมดเลยค่ะ น้ำใสแจ๋วเลยค่ะ อ่านี่อีกที่หนึ่งอ่านี่ก็ร่วมบูชาถวายนี่ นี่พระพุทธรูปสาธุค่ะ โอ้โหสวยงามมากค่ะหินงอกหินย้อยนะคะ อืมอ่ะ
สวยงามจริงๆครับ
สวยงามจริงๆค่ะนี่หินงอกหินย้อยดู
นี่ฮะสวยงามมากครับ
สวยงาม
ดูนะครับ
โอ้
นึกว่าลุงไม่ได้
ฮะ
นึกว่าลุงไม่ตามมา
ลุงตามก็ลุงประกบไงกันหัวหน้าหัวหน้าข้างหลังก็ดีแล้วไงมีลุงเออ นี่ นี่พญานาคอยู่นี่จ้าโอ้ คนเขาถูกหวยเขามาทำบุญร่วมทำบุญหลวงปู่พญานาคนี่มีตู้รับบริจาคด้วยนะคะสาธุ
นี่ครับร่วมทำบุญกับพญานาคตรงนี้นะครับ
จ้า
ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้ทุกคนรวยนะคะรวยแล้วรวยอีก
ดูคลิปนี้ขอให้รวยขอให้รวย
ที่เมือง
วัดหลวงพ่อรวย
สระบุรีนะคะ
รวยแล้วรวยอีกใช่ไหม
อ่ารวยแล้วรวยอีกกุรี
อ่า รวยแล้วรวยอีกไปสุขภาพแข็งแรงมาออกมาทีนี้ เออนี่ก็หินงอกหินย้อย สาธุดูที่ล่ะสวยไหมล่ะ
ออกยังกุรี
ฮะ
ออกยัง
นี่ออกแล้วจ้ะ
อ่าออกแล้วนะ
ออกแล้วมามุดมาค่อยๆเดินเด้อก้มหัวนิดหน่อยเด้อ ลอดถ้ำนะจ๊ะอ่ามาตามมา เป็นเกล็ดพญานาคทั้งหมดเลย นี่ ออกมาประตูนี้ค่ะนี่ก็หินงอกหินย้อยค่ะ อู้นี่ก็เป็นบันไดขึ้นไปอีกนะคะถ้าขึ้นไป
โอ้ใครจะขึ้นไปบนนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะเราเราไม่ขึ้นค่ะเพราะเวลาจำกัด
แต่คลิปนี้จะยาวแล้วนะ
นะคะ
นี่ หินงอกหินย้อย
นี่ก็มีน้ำค่ะทุกที่จะมีน้ำหมดเลย
สวยงาม
โอ้
สวยงามจริงอยากให้ท่านมานะ
นี่
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก
นี่
อยู่ใกล้ๆสระบุรีมา
ใกล้ๆนี้แหละค่ะ
หกสิบกว่าปีแล้วอยู่ลพบุรี บ้านเกิด
อ่า เราออกทางออกแล้วนะคะ
เพิ่งมา
ทุกท่านเห็นทางออกนะคะเราจะออกทางนี้นะคะไปแล้วเดินขึ้น
ทางออกนะ
ตามสายไฟนี้นะคะ
ก็ไม่ได้ปิดทางออกนะ
มา ไม่ปิดค่ะ ปิดเราก็อยู่สี่คนนี่แหละ
ปิดทางออกปิดทางเข้า
อ่า
บริวารพญานาค
เป็นบริวารนะตะละมาลูกศรตามมา
ต้องใช้
ก็ปิดห้าโมงเย็น ตอนนี้ยังไม่ห้าโมงเย็นนะคะ เปิดสองโมงเช้าค่ะ ปิดห้าโมงเย็น อ้าวถึงแล้วค่ะ สาธุ
สาธุสา
สาธุ ว้าย
สาธุมาโชคมีลาภ
อ้าวออกมาจากถ้ำแล้วค่ะ ว้า ว้า แล้วเราก็เดินอ้อมไปที่เดิม
เฮ้ยลง ปวดขา
เออนี่ก็มีลิฟต์ถ้าเราลงลิฟต์ก็ได้
รีบดีกว่าไม่ไหว
ไปอ่ามา
ไม่ไหวแล้ว หลวงตาหินยายใช่ไหม
ใช่ โอ้ยสุดยอด อ่า วัดเชิงเขา เยี่ยมยอดวิทยายุทธ หอบเลยใช่ไหม สาธุหินตาหินยายไปขอพรเด้อ นี่ แต่ทางนู้นทะลุไม่ได้ โอ้ยสวย อ่ะระวังตกเขาบอกเขากั้นไว้ แกไปขอพรแล้วทั้งคู่ <laughs> จับลอตเตอรี่เด้อ จะได้มาอีก เฉียดนะคะหลวงพ่อขอถูกหน่อย
ครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
อ่า
ก็กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้
ติดตามช่องเราผมด้วยครับสวัสดีครับ
อ่าบรรยากาศหินตาหินยาย อ่า นี่แหละค่ะ มองไปลอดกระจกก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ พี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลีขอบพระคุณขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง กินบ่บกจกบ่ลงเงินไหลน่องท่องไหลมาทุกคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ